ก่อนเรียนหน่วยที่ 4 การออกแบบการวิจัยเชิงคุณภาพทางรัฐศาสตร์ 1. การออกแบบการวิจัยใดที่มุ่งเข้าใจแก่นแกนที่สำคัญของประสบการณ์ของกลุ่มหรือบุคคลในปรากฏการณ์นั้น ตอบปรากฏการณ์วิทยา 2. การออกแบบการวิจัยชาติพันธุ์วรรณามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบบรรยายวัฒนธรรมที่มีร่วมกันของกลุ่มคน 3. การออกแบบการวิจัยใดที่มุ่งสำรวจชีวิตของปัจเจกบุคคล ตอบการเล่าเรื่อง 4. การออกแบบการวิจัยทฤษฎีฐานรากมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบอธิบายว่าทำไมบุคคลจึงมีพฤติกรรมในวิถีเช่นนั้น 5. การออกแบบการวิจัยใดที่มุ่งบรรยายสิ่งที่ศึกษาอย่างลึกซึ้ง ตอบกรณีศึกษา 6. การออกแบบการวิจัยใดที่มีเป้าหมายเพื่อความเข้าใจสิ่งที่ศึกษา ตอบปรากฏการณ์วิทยา 7. การออกแบบการวิจัยชาติพันธุ์วรรณามีเป้าหมายเพื่ออะไร ตอบบรรยายสิ่งที่ศึกษา 8. การออกแบบการวิจัยใดที่มีเป้าหมายเพื่อสำรวจสิ่งที่ศึกษา ตอบการเล่าเรื่อง 9. การออกแบบการวิจัยทฤษฎีฐานรากมีเป้าหมายเพื่ออะไร ตอบอธิบายสิ่งที่ศึกษา 10. การออกแบบการวิจัยใดที่มีเป้าหมายเพื่อสำรวจสิ่งที่ศึกษา หรือบรรยายสิ่งที่ศึกษาอย่างลึกซึ้ง ตอบกรณีศึกษา หลังเรียนหน่วยที่ 4 การออกแบบการวิจัยเชิงคุณภาพทางรัฐศาสตร์ 1. การออกแบบการวิจัยปรากฏการณ์วิทยามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบเข้าใจแก่นแกนที่สำคัญของประสบการณ์ 2. การออกแบบการวิจัยใดที่มุ่งต้องการบรรยายวัฒนธรรมที่มีร่วมกันของกลุ่มคน ตอบชาติพันธุ์วรรณา 3. การออกแบบการวิจัยเชิงการเล่าเรื่องมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบสำรวจชีวิตของปัจเจกบุคคล 4. การออกแบบการวิจัยใดที่มุ่งอธิบายว่าทำไมบุคคลจึงมีพฤติกรรมในวิถีเช่นนั้น ตอบทฤษฎีฐานราก 5. การออกแบบการวิจัยกรณีศึกษามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบบรรยายสิ่งที่ศึกษาอย่างลึกซึ้ง 6. การออกแบบการวิจัยปรากฏการณ์วิทยามีเป้าหมายเพื่ออะไร ตอบเข้าใจสิ่งที่ศึกษา 7. การออกแบบการวิจัยใดที่มีเป้าหมายเพื่อบรรยายสิ่งที่ศึกษา ตอบชาติพันธุ์วรรณา 8. การออกแบบการวิจัยเชิงการเล่าเรื่องมีเป้าหมายเพื่ออะไร ตอบสำรวจสิ่งที่ศึกษา 9. การออกแบบการวิจัยใดที่มีเป้าหมายเพื่ออธิบายสิ่งที่ศึกษา ตอบทฤษฎีฐานราก 10. การออกแบบการวิจัยกรณีศึกษามีเป้าหมายเพื่ออะไร ตอบสำรวจหรือบรรยายสิ่งที่ศึกษา